ภายในงานพระสมุห์อาธร ธมฺมจนฺโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสายพิณสุขพิทักษ์ และกัลยาณมิตรเกศนิตศิริมาศเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าและถวายกองบุญแสงสว่าง โดยเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย ได้แก่กัลยาณมิตรดวงจันทร์ สุรินทรา ส่วนเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายกองบุญแสงสว่าง ได้แก่กัลยาณมิตรบุษกร เบทเลน และกัลยาณมิตรปัญจรัตน์สมบัติโชติช่วง ด้านกัลยาณมิตรสิริพัฒน์ ตั้งสิริเศรษฐกุล นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้น้อมถวายกองบุญแสงสว่างแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทักษิณานุปทาน โดยได้เปิดประมวลภาพการสร้างบารมีของพระสุธรรมยานวิเทศ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ทั้งยังได้น้อมถวายปัจจัยบำรุงวัดแด่คณะสงฆ์ จากนั้นก็ได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญ และสร้างบารมีในต่างแดนค่ะ